โอ้ย จะเอาฟืนพวกนี้กลับไปบ้านนู้น ไม่รู้จะว่าจะใหญ่กว่าเตาผิงหรือเปล่านะ อันใหญ่ๆอย่างนี้ไม่น่าจะใส่เตาผิงบ้านนู้นได้ เพราะว่าเตาผิงบ้านนู้นมันเล็ก ก็จะเอาเฉพาะที่มันไม่ยาว <coughs> เก็บใส่ถุงไว้ก่อน วันไหน
Post.
ฮะ Ja, du kan ut. Was kan du göra? Post? Ja. Jeg kan sette det i pose. Kanskje vi skal ta noe dagen. บอกลุงว่าฉันจะเก็บใส่ถุงเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งเราจะใส่รถกลับบ้าน แต่วันนี้ไม่เอากลับ เนี่ยอย่างเงี้ยใส่เตาผิงได้ ถุงใบละสิบโคนนะเพื่อนๆเนี่ย ใบหนึ่งอ่ะสิบโคน ถุงใส่ฟืน หนักๆอย่างเงี้ย เวลาใส่เตาผิงมันจะอยู่ทนไง <coughs> แล้วก็ไปตากไว้บ้านนู้น ปีนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่ามันยังเปียกอยู่ โอ้ตอนเลื่อยก็ไม่ได้คิดนะว่าจะใส่ถุงมันเลยออกมาหน้าตาแบบเนี้ย โอ้ย เลื่อยเองนะจ๊ะ ถุงมือกันเนาะ
Skal gå hjem?
Ja, men ikke i dag.
Da skal du ha, vi kan ikke ha med mer ved.
Nei, jeg bare sett i pose noe kongen vi kan ta i bilen. Mm. Fordi den er litt Hva, hva betyr det du kan kjenne?
De er så lange.
Jeg kan bruke fordi det er litt tykk.
Det er, det er litt lange. Så får jeg ovnen hjemme.
Få det, den er få det. Men ikke den. เนี่ย ikke det.
Nei, det går ikke.
อืม
Det er ikke bedre å, å samle det her, kan vi bruke det her?
<coughs> ลุงบอกว่าอันยาวๆ มันใส่เตาผิงไม่ได้ หืม
At vi kan bruke det her.
โอเคอินนะยะถาวิดีโอ
Ja,
เออ
men hører du hva jeg sier?
Jeg hører, men jeg skal ta bare noe sånn. แม่แม่ <coughs> แกบอกว่ามันใหญ่กว่าเตา รู้แหละว่ามันยาวแต่ว่ามันใส่ได้ เราก็เลือกเอาเฉพาะอันที่มัน มันใส่ได้ เราไม่ได้เอาไปทุกอันที่ ที่เราตัดไว้ เนี่ย อย่างเงี้ยมันใส่ได้เนี่ย กระสอบเนี้ยร้อยกว่าโคนนะ ถ้าซื้อเขาอะ เนี่ยอย่างเงี้ยใส่ได้ สั้นๆเนี่ย อืม อันไหนที่มัน ยาวเกินแล้วก็ไม่เอาไป เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่เอาไปนะ เพราะว่าอันนี้เอาไว้ใช้ที่นี่ เนี่ย เอาไปไม่ได้ ใส่เตาผิงที่นู่นที่บ้านนู้นไม่ได้ เตาผิง เตาผิงบ้านนู้นมัน มันค่อนข้างจะเล็ก <coughs> ถ้าหนาวมากๆนะ ถุงหนึ่งอะได้คืนเดียวเองนะ ถ้าอากาศเย็นๆนะ อันนี้ก็เอาไว้อย่างนี้แหละเพื่อนๆนะ ทิ้งให้มันแห้งก่อน ที่ป้าไปจากบ้านนี้เพราะอะไร เพราะเพราะว่าแถวเนี้ย ฟืนเขาจะถูกกว่า ทางโน้นฟืนจะแพงมาก ป้าซื้อสิบห้าลิตร ไม่ใช่สิบห้าสิ ลิตรสิบพูดผิด พันห้าร้อยลิตร ถ้าซื้อแถวโน้นนะ สามพันห้า สามพันห้าร้อยโคน แต่ถ้าซื้อที่นี่แปดร้อยโคนเอง ถูกกว่ากันแบบ มหาศาลนะ <laughs> ถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งอ่ะ ป้าก็เลยอาศัยว่า เออซื้อจากที่นี่บางทีก็ขนไปเลย ใส่ ใส่รถลากไป ถ้าหน้าร้อนนะ แต่ตอนนี้ไม่เอารถลากไปละ ไม้มันหนักอย่างนี้มันจะใส่ได้นานไง หมายถึงว่า พอมันติดไฟแล้วมันจะอยู่นาน แต่ถ้าแบบไม้เบาๆอ่ะ พอมันติดไฟ ไม่ถึงห้านาทีเลย มันลุกหมด อืม <coughs> โอ้ย หนักนะ ลุงเนี่ยถึงไม่อยากยกไง ก็บอกมันหนัก เนี่ยอย่างเงี้ย ขนาดเนี้ยกำลังใช้ได้เนี่ย ใส่เยอะเดี๋ยวแกไม่ยกให้ เดี๋ยวก็บอกว่ายกเองสิ เนี่ยทะเลาะกันตายเลยนะ ถ้าพูดคำนี้ แกจะไม่พูดหรอกฝรั่งจะไม่พูดอะ แกก็จะยกไปอย่างนั้นแหละ ทั้งแกหนักๆก็แหละ อืม